We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง THE Daonuea Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมก็คือคลิปนี้ผมจะเป็นการถ่ายแบบนี้นะครับผมเพราะว่า คือโปรแกรมอัดคลิปของผมนะครับก็คือมันเดี้ยงนะครับผมตอนนี้นะครับเนี่ยนะครับก็คือมันไม่สามารถอัดคลิปได้นะครับผม เพราะว่าผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับผมเพราะเครื่องนี้มันใกล้จะบ้งเท่ง เพราะเครื่องนี้มันใกล้จะบ้งเท่งแล้วนะครับผมเพราะว่าเครื่องนี้ผมก็ใช้มาประมาณ 4-5 ปี แล้วนะครับผมนี่นะครับผมแต่ว่าผมก็อยากจะมาถ่ายคลิปนะครับผม โอเคนะครับเราก็ มาลุ้นกันนะครับผม ที่ผมอยากได้นะครับแน่นอนนะครับก็คือตัวนางเอกทั้งสองนะครับผม คือเรื่องนี้ผมยังไม่เคยดูนะครับผม เพราะผมก็ยังไม่ได้รู้เพราะผมก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดนะครับผมแต่ว่าผมลองคิดนะครับก็คือมันคงเหมือนกับบีดนะครับผม ที่ผมดูนะครับผม โอเคนะครับวันนี้เราก็จะ มาเปิดกาชานะครับผม ที่ผมอยากได้แน่นอนนะครับตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับผม แล้วตัวต่อมาที่ผมอยากได้แน่นอนนะครับคือตัวนี้นะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับผมเพราะตัวนี้ที่ผมอยากได้นะครับผมก็คือมันมี damage นะครับผม เป็น damage ธาตุไม้นะครับผมที่ผมต้องการนะ เพราะมันออกเป็นแนว damage นะครับผม โอเคนะครับเราก็มาลุ้นกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็มาสุ่มกันเลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่า คือ จะว่ายังไงเหรอครับคือโปรแกรมมันไม่ทำงานนะครับผม ก็คือโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับผม ก็ต้องขอโทษ ด้วยนะครับผม โอเคนะครับเราก็มาเปิดกันเลย โอเคนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหน ครั้งแรกนะครับผม โอเคนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับผม มานะครับจะได้หรือเปล่า เปี้ยงโอ้โห ชมพูมาเลย อย่างกากนะครับผม โอเคนะครับ เราก็มาลุ้นกันรอบสุดท้ายนะครับผม ก็คือ300 รูบี้นะครับผม เรามาลุ้น300 รูบี้กันนะครับผม ผมขอลองออกไปก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ผมลองทำอย่างนี้นะครับผม ก็คือมีโคลาโบแค่ตัวเดียวนะครับผม ก็คือผมอยากเรียกให้มันมานะครับผม ก็คือโคลาโบเรื่องนี้นะครับผม ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยดูนะครับผม แต่ว่าที่ผมต้องการนะครับ คอมโบความสามารถล้วนๆนะครับผม ก็คือคอมโบความสามารถ 1,000 หน่วยนะครับผม คือ แร่หนืดนะครับผม เป็นแร่หนืด หรือเป็นหยุดแร่ก็ได้นะครับผม เรามาลุ้นกันเลยนะครับ มา อย่าไปรีรอ อย่าไปรีรอนะครับผม เพราะถ้าหากรีรอแล้วบางครั้งมันก็ไม่ได้นะครับผม เราก็สุ่มไปเลยนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปคลิปก็คือคลิปของผมก็ผ่านไป4 นาทีแล้วนะครับผม ผมพูดมากไปหน่อยนะครับ มาหน่อย โอ้ มาแล้วนะครับผม โทวะมาแล้ว โอ้โห ในที่สุดนะครับผม คอมโบ แร่หนืดนะครับผม 1,000 หน่วย ในที่สุดก็มาแล้วนะครับผม เรื่องนี้ผมน่าจะดูย้อนหลังนะครับผม ก็คือถ้าหากคอลโบเรื่องไหนมานะครับผม ก็คือผมจะไปหาดูแบบย้อนหลังนะครับผมก็คือถ้าหากเรื่องไหนมันสนุกนะครับผม ผมก็อยากจะได้นะครับผม ก็คือจะมีเรื่องที่ผมชอบนะครับผมก็น่าจะเป็น เรื่อง เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เราก็มาลุ้นกันเลยนะครับผม ตัวบิน มูลผีจีนนะครับผม โอ้ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับผม แต่ขอให้ได้อีกตัวไหนก็ได้นะครับผม โอ้ ไม่ได้นะครับผม แต่ก็ได้อยู่นะครับผม โอ้โห คราวนี้เป็น7 ดาวล้วนเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม ผมก็ได้มาแล้วนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม